สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ้โหไม่ซันแบ็กครับ คู่นี้นะฮะที่กำลังท่านผู้ชมกำลังชมในขณะนี้ลิซันแบ็กครับผ้าโพกหัวสีลายใส่เสื้อกั๊กสีดำครับ ยืนคู่กับจอมเก่ามากประสบการณ์อีกคนหนึ่งครับทางด้านของฝั่งธนน่าจะรู้จักกันดีคือเจ้าปีศาจครับเหลือเฟือนะครับ ยืนคู่กันเจอเจอกันกับตีและก็ตำนานหลังเท้าล่างครับเจ้าอาร์ตครับอาร์ตท่าเรือ น่าจะยื้อกันที่สิบสองแต้มนะครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้นะครับ เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรแลกข้ามซันแบ็กนะ ระหว่างอาร์ตท่าเรือแลกกับลิทซันแบ็ก คู่นี้ก็ถือว่ามีราคาอีกคู่หนึ่ง นะ คู่นี้นี่แข่งคือถือว่ามีราคาเลยนะบรรดาแฟนเพจนะครับ นอกรอบนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่พื้นที่ของสนาม สวนป่าเฉลิมพระเกียรติสาทรครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะในฝั่งธนบุรี นะครับ ในริมถนนของเจริญนครนะครับ บรรดาแฟนเพจท่านใดที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาได้นะครับ สิบสองแต้มครับ ที่กำหนดไว้ในข้างต้น แต้มสองต่อศูนย์ครับ เจ้าตีครับ อาร์ตครับ อือหือ คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยทางเกมรับเนี่ยอาร์ตและตีเนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีเกมรับกว่า นะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าแผนนี้ใครที่เชี่ยวชาญหรือก็เป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยก็ต้องยกให้ลิทซันแบ็กนะฮะเพราะว่ามีเอกลักษณ์สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ สวัสดีวิรัตสุนทรพักด้วยนะครับ นี่ฮะ <laughs> ตามสไตล์ของเขาเลยครับ แต้มอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ อืม เช็คลายได้ดีครับจังหวะของอาร์ต ฟอร์มล่าสุดเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มนะครับชนะบูธแซกแล้วก็ ทางวันทางด้านนาวินนะครับที่สนามบอก ที่สนามพุทธานีนะครับ อืม <laughs> เอาอีกแล้วค่ายนี้ มีฮาตลอดครับค่ายของเจนาง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยนะครับคู่นี้วันนี้มีหลายคู่ แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อสองครับ เอาหนึ่งสอง แต้มยังอยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ อืมเอา จังหวะนี้ลิซันแบ็กบีบขวาครับอื โอ้โห เจ้าตัวบีบขวาสุดเลยไม่รับครับ เอาละครับแต้มอยู่ที่สองเท่า ปีศาจครับ อือหือ สิบสองแต้มพอนะครับ สองเท่าครับ โอ้โห แล้วเราต้อง เราต้องบอกได้เลยว่าคือแอดมินไม่เคยได้ไลฟ์สดอาร์ตใช้ความสามารถแบบนี้นะครับแบบซันแบ็กเนี่ยฮะถามว่าเจ้าตัวเนี่ยคล่องตัวไหม ในเหลี่ยมนี้ผมถือว่า ยังไม่คล่องนะแต่ก็ถือว่าได้วัดได้เหวี่ยงนะ เอาละครับ อาร์ตครับซันแบ็กไหมโอ้ เอาเลยครับต้องมองค้อนเลยครับแบบนี้ คือถ้าชงไม่เข้าจุดโฟกัสจริงๆนี่การซันแบ็กเนี่ย มันก็เรื่องยากเลยครับเพราะว่าไม่ใช่งานถนัดของอาร์ตครับ แต้มตัวนี้อยู่ที่ สี่สอง เลยฮะปีศาจ กับลิซันแบ็กตามที่สองแต้มนำห่างที่สองแต้ม อือหือ แต่เกมรับอาร์ตและตีนี่เราต้องบอกได้เลยว่าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะเกมรับ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งได้เกมรับครับอีกฝั่งหนึ่งได้เกมทำครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ครับ ขอกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับกดติดตามได้เลยครับ เพจบางกอกตะกร้อ Official และทางช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะฮะ สวัสดี ปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อสอง เจ้าตีครับ โอ้โห สองต่อสี่ครับ <laughs> ตามตามสไตล์ของเขานะปีศาจเนี่ยเขา พูดไปด้วยเตะไปด้วยนะ <laughs> ยั่วยุไปด้วย สี่ต่อสองครับ เอาละครับอาร์ตขยับตัวครับ อือหือ น้ำหนักอาจจะไม่มีครับสำหรับอาร์ตแต่เกมรับมีนะครับ สวัสดีคุณใบตองนะครับ เชียร์ทีมสวนเบญสู้ๆจ้าขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ นะคุณต้อมตวงไขควงใหญ่ด้วยนะครับ กินเบียร์ดูตะกร้อนี่แหละขอบคุณครับนะขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลปีใหม่ทุกๆท่านครับนะฮะ อย่าเจ็บอย่าจนครับลำลำรวยๆทุกคน แต้มอยู่ที่สี่ต่อสองขยับกัน ที่สองแต้มครับ เอาลิซันแบ็กเปิดด้วยซ้ายคล่องตัวเลยครับแผนนี้ฮะ โอ้โห สวัสดีเทพวิกวาวบนด้วยนะครับ แลกข้ามซันแบ็กล้วนๆเลยครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับ ห่างกันที่สามแต้มครับสิบสองแต้มครับ น่าจะหกเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าเอ่ย ห้าสองครับ เพราะว่าที่สาทรนี่ยื้อกันที่สิบสองแต้มนะครับ เอาแล้วครับนิ่งฮะปีศาจจังหวะนี้โอ้โห ถือว่า มีความคล่องตัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> ยั่วยุเกมประสาทนี่ก็ถือว่าสไตล์ของเขาเลยครับ สำหรับปีศาจ สวัสดีโจอี้เจ้าสัวน้อยด้วยนะครับ หกต่อสองครับ ที่สาทรนี่ส่วนมากนะฮะ จะยื้อกันที่ สิบสองแต้มนะครับ ถ้าเสิร์ฟฟรีสไตล์เนี่ยยื้อกันที่สิบสามนะ แต้มสองต่อหก สวัสดีคุณมนตรียังวันนะด้วยนะครับ อืมโอ้อาร์ต โอ้ จังหวะนี้เจ้าตัวทั้งเอามือกาดเลยครับ ซันแบ็กลิสนี่ลอยตัวสี่สิบห้าองศาคล้ายๆวัดซันแบ็กเลยนะ แต่ประสิทธิภาพและเกมรับเป็นรองซันแบ็กวิเป็นรองวัดซันแบ็กเยอะนะครับ สวัสดี สวัสดีคุณวิลาด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สองต่อหก อืม ปีศาจคล่องตัวครับแต่นี้ โอ้โห คือถ้าเกมรับปีศาจบีดีแบบนี้เนี่ยก็
อาเสือเปียนี่
ต้องบอกได้เลยว่า
อาเสือเปียผมมาก
อิสระในเกมเตะแหละครับ
ว่าเสือเปียมีอะไรเลย ให้อาร์ตเป็นเสือรองเท้าใช่ไหม
มือไปโดนตะกร้อเขียวเลย แต้มอยู่หกต่อสองครับสวัสดีคุณโต้งโน่ด้วยนะครับหรือโต้งรามอินทรานะครับ จังหวะนี้ อาจจะท่าไม่สวยก็จริงนะอาร์ตแต่ก็ ยังไม่เห็นจุดผิดพลาดในเกมเตะนะครับ สวัสดีคุณเกียงศักดิ์ด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สองต่อหกฮะ ลีซันแบ็คครับนี่อ้าวลูกนี้ครับ สามต่อหกเลย แต้มสามต่อหกครับ ลิดครับ ลิดซันแบ็กน่าจะอายุที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าปีแล้วนะครับไม่ ถือว่าอายุเยอะแล้วนะครับแต่ร่างกายเนี่ยก็ ถือว่ายังมาตรฐานอยู่นะ หกสามครับ อ้าวนี่ อีกแล้วครับโดนช่องแดดแบบนี้ คือแสงแดดมันมาช่องในของทั้งสะพานนะครับ ไอ มันเป็นช่องเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชินกับพื้นที่จริงๆนี่ก็ สามารถเล่นยากเหมือนกันนะครับ แต้มเจ็ดต่อสามครับห่างกันที่สี่แต้ม อีกแล้วครับ มาแล้วนะครับทีมงานของป๋าอิ๋วปักเขาให้นะแอดมินของ แต่ก็ไฮไลท์มันมันโดยแอดมินบัวขาวนะครับ เสียงปักเข้าให้มาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับมาดูเกมนี้ต่อ
เกมยังไม่รู้เลยมันตียังไงอยู่
ข้ามอะไรนะปีศาจ อ๋อข้ามขา เจ็ดต่อสามครับ สามต่อเจ็ดฮะเกมเสิร์ฟอยู่ที่อาร์ต เอาเลยครับลูกนี้ค่อนข้างมีปัญหาแล้วครับเอาเลยครับพื้นที่เปิดแล้วครับอาร์ตโอ้โห จังหวะสุดท้ายอีกแล้วครับ ไม่ได้ครับคือเป็นปัญหาเลยคือตัวรับนะโดยเฉพาะเจ้าตีนี่ เมียทิ้งชัดเจนครับเอาอีกแล้วเมียทิ้งแล้วใช่ไหมคุณอภิรัตน์ เมียทิ้งแล้วใช่ไหม
ใครทิ้งอีกอ่ะ
เมียทิ้ง
ใครทิ้งไปแฮมเหรอ
<laughs> ไม่ เอฟ ซี ของเพจบางกอกตะกอเจ้าเขาบอกว่าห้องน้องเมียแล้วก็เมียทิ้งอีกแล้ว เดี๋ยวเขาไปเที่ยวสงกรานต์เดี๋ยวเขากลับครับ ปีศาจอย่างนั้นนะ สามต่อเจ็ดครับ โอ้โหจังหวะนี้ คือฟังนะครับฟังบรรดาแฟนเพจเราตอนแรกเราให้ข้อมูลผิดพลาดนะ คือเหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าทางด้านลิซันแบ็กนี่เป็นตัวข้ามหลักฝั่งนี้เนี่ยข้ามได้เฉพาะขานะครับ นะครับขาอย่างเดียวจะหลังเท้าจะส้นจะอะไรได้หมดนะแต่ แต่ทางด้านของค่ายของสวนเบญโดยเฉพาะตัวข้ามหลักคืออาร์ตเนี่ย ข้ามได้เฉพาะซันแบ็กนะครับ นะฮะ ขอโทษกับข้อมูลที่ก่อนเริ่มเกมเนี่ยเรา บอกข้อมูลผิดนะครับต้องขอโทษเลย แต้มอยู่ที่แปดต่อสามครับ
บิวตัวนั้นผมแจกมาท่อนหนึ่งมีสองท่อน
ยืนกันที่สิบสองแต้มนะครับ สามต่อแปดครับ
ห้าไป ห้าไปสามร้อย
คือเราไม่เคยได้เห็นความสามารถของอาร์ตข้ามหลังเท้าแบบนี้นะครับโดยเฉพาะในการข้ามซันแบ็กนะฮะแต่ก็สามารถแลกได้เหมือนกัน นี่ฮะ ตัวยกไม่ได้ครับโดยเฉพาะเจ้าตี <laughs> นี่ฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับนายใหญ่ค่ายสแกงามครับ ลิสซันแบ็กนะฮะที่เข้ามาร่วมสนุกกัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็พี่เขานี่ก็เลี้ยงน้ำแอดมินตลอดนะครับที่เข้าเข้าเข้ามา <laughs> ไม่ไลฟ์สดไม่ได้นะ แต้มอยู่อยู่ที่เก้าต่อสามครับสิบสองแต้มเอาเลยครับไม่รับเลย โอ้มองไม่เห็นครับ เสิร์ฟยังไงให้มันเข้าแสงให้ดู <laughs> สงสัยตีเนี่ยจะเตะส่วนมากอยู่ที่โรงยิม ไม่งั้นก็ที่ ที่โรงแจ้งไม่น่าจะได้ จังหวะนี้ครับ ภาพและภาพเสียงชัดมากใช้กล้องอะไรถ่ายครับสนผลที่จอมทะลัก ลีโน่ลีโน่ห้านะครับ ซีรีส์ ห้าจี นะครับแล้วก็
กันชัยถามหา
กำลังจะไปเปลี่ยนอยู่นะเดี๋ยวรอ รอเม็ดเงินก่อน <laughs> กำลังจะไปเปลี่ยนเป็น ลีโน่เจ็ดนะกำลังดูขอดูราคามันลดลงก่อน ลีโน่เจ็ด นะครับ แซด ห้าจี ประมาณนี้นะ อยากจะเปลี่ยนอยู่ มัน reboot โทรศัพท์ไม่ได้แล้วครับ อืมเปิดด้วยซ้ายครับ ต้องขอโทษบรรดาแฟนเพจเลยนะครับถ้ามันไม่ตรงนะ ไม่ใช่ขากล้องแอดมินนะแอดขากล้องของพี่กนานไก่แจ้นะครับ อืม โอ้โห ลิสันแบ็คครับ วันนี้เต้จุลานะเต้จุลาก็มาวันนี้เต้จุลา แล้วก็สตาร์ดังๆเยอะครับ โอ้ยใช้ iPhone ไปเลยไม่ไหวนะคุณพิชาทศกัณฐ์ไม่ไหวนะครับไม่ไหว แบบโทรศัพท์แบบพิชาคงไม่ไหวนะครับ ของพิชาเนี่ย คนกระโดดน้ำลงไปเนี่ยเอาหยดน้ำได้เลยนะ <laughs> โอ้ iPhone เนี่ยมันเป็น มันไม่ใช่ Android นะครับ ของ
เจ็ดไปสองร้อยฮะเจ็ดไปสองร้อยแต่ให้สองร้อย
iPhone เนี่ย ตัวพัดตัวใหม่นั้นจะมีสามหมื่นสี่หมื่นขึ้นนะครับ คือโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยซื้อมอไซค์ได้เป็นคันเลยนะ <laughs> โดนตะกร้อมาในยุ่งนะครับ
พี่พี่พี่ผมต่อเจ็ด
หลบหน่อยโอ้ยเสียชัย สิบต่อสาม อืมนิ่งเลยครับจังหวะนี้ โอ้ลิสันแบ็คครับโล่งๆเลย โอ้โหแผลนี้
งานต้นใจคนไทยอ่ะเออเหรียญมาหลายมันส่ง
เม็ดเดียวครับสิบเอ็ดต่อสาม นี่เปิดซ้ายก็เปิดได้ดีอะ อือหือ <laughs>
อาพูดพี่พี่กับเบียร์เนี่ยพี่กับเบียร์พี่กับเบียร์เนี่ย
อะไร เบียร์ไหน
น้องมันเล่นไหมน้อง
อืมจังหวะนี้ครับ
ไม่ต้องเสียงไม่ต้องเสียงแล้ว
เบียร์ยโสก็ต้องหน้าเดี่ยวเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเต้จุฬาได้แล้ว แต้มยังอยู่ที่สี่ต่อสิบเอ็ดครับ เอาลูกนี้ โอ้โห คือแดดอาจจะส่องนะ นะครับ ถ้าใครไม่ชินกับสนามจริงๆนี่เล่นยากนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ สิบสองแต้มพอครับ อืมเอาแล้วลิซันแบ็กง่ายๆครับนี่ฮะเฉือนแบบนี้ครับโอ้โห ออกครับจังหวะสุดท้าย โอ้มันจะจบเกมอยู่แล้วครับมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ จังหวะสุดท้ายลิซันแบ็กทำไม่ได้ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ แต่ประมาทสวนเบนไม่ได้นะครับ อือเอาเลยครับ มาได้ไหมลูกนี้ โอ้โหล้นอีกแล้วครับ อือหือ ล้นนี่ไม่ได้นะ คือถ้าเปรียบความสามารถ ในชั้นเชิงเกมรับและเกมความเขี้ยวในเกมรับจริงๆเนี่ย ผมถือว่าตีสวนเบนนี่เป็นรองทางด้านปีศาจนะฮะ ปีศาจประสบการณ์เกมล็อกแล้วก็ มีความนิ่งทางด้านเกมรับลูกเสิร์ฟแปรอยู่แล้วนะ นะครับถ้าสู้จริงก็ต้องบอกว่าร้ายกาจมากนะปีศาจคนนี้ นะครับ น่าจะเป็นต่อตีความสามารถเยอะนะครับ แต่เสิร์ฟฟรีสไตล์นี่ตี ก็ถือว่า ไม่เป็นรองนะครับ ปัญหาก็คือ ปีศาจไม่คล่องในเรื่องรับลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ ผ่านได้ไหมลูกนี้ อันนี้ฮะ สอดตัวรับด้วยหลังเท้าครับลิซันแบ็กครับโอ้จบเกมไปแล้วครับบรรดาแฟนเพจครับผลปรากฏว่าทีมงานลิซันแบ็กและก็ปีศาจครับชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อสี่คว้าเงินรางวัลไปครองใน option นี้ครับ ขอบคุณทุกท่าน
ที่นี่แรกซันแบ็กที่นี่แรกซันแบ็ก
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะฮะคู่ไหนที่น่าสนใจเราจะไลฟ์สดผ่านหน้าเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามให้ดูถ้าเต้จุฬาลงนะเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับฝากกดติดตามได้เลยครับทั้งช่องช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจบางกอกตะกร้อ Official ขอบคุณครับ